สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับเดอะเงาะ ชาแนล วันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่าหาเงินมันยากตรงไหนแบบที่1สำหรับเงาะนะครับผมหาเงินยังไงดันแรกที่ผมจะแนะนำคือดันนี้ดันเยติเลยครับผม เราไปดูกันว่ายังไงส่วนท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปให้ว่าเฮ้ยมันดันนี้มันยังไงมันได้อะไร ผมจะไปแบบช้าๆแล้วกันนะผมจะไม่วิ่งข้ามเหตุไปเพราะว่าเดี๋ยวบางคนเขาลงไม่ได้ ก็คือ ตีแม่งครับตามปกติ ตีตามปกติเลยครับผม ไปแบบช้าๆ สำหรับคนที่ลงไม่ได้นะก็ผมลงแบบง่ายๆให้แล้วครับ ถามว่าวิธีตรงนี้แม่งมีปัญหากันเยอะมาก ที่ผมแม่งกระโดดขึ้นไปลำบากยากเย็นแสนเข็ญ อ่ะเรามาดูกันเลยว่ามันทำยังไงมันมีอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้ วิ่งเข้าไปเลยครับผม ปึ๊บ แล้วก็ไปอยู่ข้างหลังแม่งให้แม่งปาหาเราไม่เจอเนี่ย พอมันหาเราไม่เจอเดี๋ยวมันก็จะลงมาเห็นนะ พอมันเนี่ยเราก็วิ่งวนไปเรื่อยพอมันลงมาแล้วทีนี้เว้ย เดี๋ยวขอยิงลูกแม่งก่อนรำคาญ ปั๊บหลบก่อนนั่นไงแม่งเล่นกูแล้ว ตันแม่งไปทีนึง พอมันลงมาทำยังไงครับ นี่ไงจัดดิ รออะไรอ่ะก็แม่งลงมาแล้วอ่ะ ยังไง แค่นี้เอง สายตีใกล้ทำแบบที่ผมเลยยืนอยู่ข้างหลังมันแล้วมันจะเดินลงมาเองครับผมวิ่งวนเสาไปใจเย็นๆนะวิ่งกันมา step แรกคืออยู่ข้างหลังมันพอมันหาเป้าเราไม่เจอเนี่ยมันก็จะเดินลงมา โอเคไหมครับผมให้ดูแล้วนะแบบง่ายๆเลยเดี๋ยวจะมาบอกว่าเฮ้ยพี่แม่งกระโดดเก่งนี่ก็เลยกระโดดขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวก็เฮ้ยพี่แม่งยิงไกลได้ เนี่ยเนี่ยผมทำให้ดูเลยวิธีตีใกล้ทำอย่างนี้ครับผม สายตีใกล้โอเคนะจบไป เหมือนเดิมพุ่งต่อยแม่งเลยเอาแบบง่ายๆเลยครับลงแบบ classic standard เลย เราก็ต้องทำเผื่อคนที่เขาลงไม่ได้ไม่ไหวด้วยแล้วกันนะ ไป bye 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 ตรงนี้ก็ตามปกติ สายๆวัยรุ่นชอบ พุ่งไปเลยครับเตะขาแม่งจบ จบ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  ตรงนี้ถามแม่งพี่ลากไงดีวะเงาง่ายๆเลย ยิงแม่งก็ได้อะ ปึ๊บ กดมาตะทีนึงวิ่งเลย แล้วก็รีบวิ่งขึ้นมารีบวิ่งขึ้นมาตรงนี้ ปั๊บโอเคมันก็จะ มาแค่นี้ครับผม ยิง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 ตามปกติ
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
จบ นี่ผมไปแบบช้าๆนะครับผมถ้าลงแบบเร็วๆจะไวกว่านี้เยอะ เผื่อคนที่ยังไม่คล่องเอาไว้ได้ฝึกฝนลองใช้ดู ไปกันแบบเนิบๆเลย แต่ถ้าเก่งๆแล้วอ่ะตรงเนี้ยตรงเห็ดเนี่ยครับควรจะวิ่งให้เป็นนะจริงๆมัน SS พุ่งขึ้นไปได้เลยครับผมถึงนู่นเลยโดยที่ไม่ต้องตี ใช้พวก QE อย่างฟอสอะไรพวกนี้ทำได้หมดอ่ะครับลองฝึกดู มันไปได้ทุกอาชีพนะแบบไม่ต้องตีเห็ดเนี่ย โอเค ทีนี้ก็มาถึงพระเอกของงาน ก็วิ่งเข้าไปตบมันตามอัธยาศัยเลยครับผม รอมันรอมัน รอมันออกมา
어트랙션 퀘스트가 시작 되었습 니다.
สังเกตได้ว่าพวกหินพวกนี้นี่ผมจะมีเยอะมากอ่ะเพราะว่าผมลงที่นี่แหละแต่ผมสร้างของตลอดนะขอบอก นี่มันก็เสร็จอีกอย่างนะยังไม่ได้กดดูเลยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันท้ายคลิป ไป เราก็ต่อยไปตามปกติไอ้ตรงนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายแล้วใช่ไหมครับเพราะคงได้กันหมดแล้วแหละ มันก็เหมือนเดิมอะครับมันไม่มีอะไรไอ้ตัวนี้ เนี่ยงัดหลังจากกระโดดมันก็งัด เดี๋ยวลองอธิบายไปให้หน่อยแล้วกันซ้ายขวา ซ้ายขวาเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะตบสองมือครับ พอสองมือเสร็จเนี่ยมันจะเป็นถอยออกไปถ้าเราอยู่ใกล้เกินไปเนี่ยมันจะถอยออกไปตีเราแต่ถ้าเราอยู่ระยะพอดีพอดีมันจะกระโดดเล่าตูดทับครับผม
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습
แค่นั้นเองลูปมันมีอย่างนี้ตลอด อันนี้ก็คือมันจะดึงเราเข้าไปก่อนครับถ้ามันรวบเป็นสีแดงเนี่ย เหมือนเดิมแล้วก็ถอย
조건 이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
แล้วก็สตันมันครับไม่งั้นเราจะแข็งนะครับถ้าเราไม่ตันมัน หลบครับ ดึงให้มันดึงเข้าไปมันก็ได้นะครับแต่แม่งเสียเวลาผมไม่ชอบ ถึงมันจะได้ buff damage ก็เถอะผมว่ามันเสียเวลาอยู่ดีกว่าจะยกกูกว่าจะปากูออกมากว่าจะนู่นกว่าจะนี่จบพอดี เสียเวลาครับ ผมลงมันผมอินดี้ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะต้องเข้าใจด้วยตรงจุดนี้ <laughs> โอ้ยหัวแตกเลย มัวกำลังรัวกองอยู่ กะว่าจะเอามันให้ตาย จริงๆเมื่อกี้ต้องเก็บเอาไว้ใช้ตอนจังหวะนี้ครับแล้วมันจะไม่ต้องเรียกเราจะได้ไม่ต้องหลบลูป8นะจริงๆอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้ผมรีบใช้ไปหน่อย อาจจะต้องหลบนะเนี่ย ว้ายรอบนี้ได้ 1G ทุเรศสิ้นดี น้อยมากนะครับที่ผมจะได้ 1G เนี่ย โคตรแจ็คพอตอะปกติจะได้ 4G ตลอด ก็คือดันนี้ให้รู้ไว้ว่ามันสุ่มครับเงินน่ะ แต่ว่าเมื่อวานที่ผมลง 60 รอบอะผมได้ 1G ไปอยู่ประมาณ 4 รอบเองนะที่เหลือจะได้เป็น 3G ขึ้นหมดอะ 3G 4G 2G 4G อะบ่อยมาก นี่น่าจะแจ็คพอตอะได้ 1G เห็นป่ะครับอันนี้คือเวลาเราฆ่าบอสตายเราจะได้เงินจากตรงนี้นะครับมันจะสุ่มตั้งแต่ 1G ถึง 4G แต่ว่ามันจะมีอีกเวลาเราฆ่าบอสตายเนี่ยจะสังเกตข้างๆตัวผมมันจะขึ้นเลยเป็น1โกแต่มันจะมีเศษเสมอครับเศษมันจะไม่เท่ากันนะบางทีก็จะเป็น 1.99 1.80 1.85 แล้วแต่ แต่มันจะเต็มที่เนี่ยที่มันจะขึ้นข้างตัวเนี่ยคือ1ถึง4แต่ว่า ในกรณีที่มันได้ 4G เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่า 4.89 4.5 4.20 อะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ มันไม่ใช่ว่า4ตัวเป๊ะๆนะครับผมถ้าเราลงคนเดียวเนี่ยเราจะได้เงินตรงเนี้ยคนเดียวเต็มๆครับแต่ถ้าเราลงเป็นปาร์ตี้อ่ะสมมติว่าเราได้ 4G มันขึ้นตึ้ง 4G เนี่ยมันจะหารกันในปาร์ตี้นะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งถ้าคุณลงหลายๆคนเนี่ยมันจะหารกันครับผมแต่ถ้าคุณลงคนเดียวเนี่ยเงินตรงเนี้ยเวลาตายปุ๊บเนี่ยบอสตายปุ๊บอ่ะก็ได้ชัวร์ๆเลย 100% เต็มๆถ้ามันขึ้น 4.50 อย่างเงี้ย 4G 50 silver คุณก็ได้เลยคนเดียวเต็มๆ ผมลองลงดูเมื่อวานนี้60รอบมันได้ประมาณ 200G เฉพาะเงินอย่างเดียวนะ เฉพาะเงินเนี่ยอย่างเดียว มันได้ประมาณ 200G แล้วก็ไอ้พวกของทำเนี่ยอีกมากมายเลย แล้วเนี่ย เมื่อวานนี้ผมได้ไอ้นี่มาเยอะมากเพราะว่าผมบอสลับมันออกบ่อยมากเลยเมื่อวานนี้ไม่รู้มันเป็นอะไรผมลองลงฟาร์มดูไงว่าเฮ้ยอยากจะรู้ว่า ฟาร์ม60รอบมันจะได้อะไรสรุปผมได้เงินมา200 แล้วก็ได้ไอโกบูอ่ะเวลาฆ่าบอสรับตายมันจะมีแบบได้แบบ20อันด้วยอ่ะ ผมได้มา2-3กองเมื่อวานเนี้ยได้มา3กอง ก็คือเดี๋ยวแยกให้ดูก่อนดีกว่าก็คือ60ถูกป่ะแยกได้มา3กอง60แล้วก็อันเนี้ยมันได้มาจากที่เวลาบอสรับตายแล้วมันจะ drop ทีละ 3-4 อัน แต่ผมจำไม่ได้ว่ากี่อันแต่ก็น่าจะเยอะแต่ไม่ถึง55แน่นอน ประมาณ น่าจะ30กว่าอันมั้ง20กว่าอัน30อันประมาณนี้แหละ ลองเอาไปต่ำๆแล้วกัน20แล้วกันแต่จริงๆผมว่ามันน่ามากกว่านี้ผมลืม ตีเป็นเมื่อวานนี้ผมได้มา80อันซึ่ง เราก็หาร2เลย
윈파원이 접속했 습니다.
โกบูตอนนี้มันเหลือครึ่งหนึ่งมั้ง นี่ก็ 40G แล้วถูกป่ะเนี่ยเท่ากับเมื่อวานผมได้เงินเพียวๆ 200G แล้วก็ได้ไอ้เหี้ยเนี่ยอีก 40G เป็น 240G แล้วผมอ่ะ มีวัตถุดิบพวกเนี้ยไปสร้างของอ่ะตรงเนี้ยเนี่ยไอหินเนี่ยเมื่อวานนี้ได้มา10ก้อน เฮ้ยอันนี้เพิ่งเห็น กุญแจมันเพิ่งเสร็จครับไอชิบหายได้กล่องว่ะ นี่ไงผมเพิ่งได้ครั้งแรกครับผมนี่ผมค้ากุญแจครั้งแรกเลยนะเนี่ยผมได้เนี่ย นี่ก็คือตามหลักจะเห็นแค่คลิปหรืออะไรที่แบบว่านู่นนี่นั่นแต่อันนี้คือเราก็เห็นของจริงกันเลยครับผมได้แล้วครับนี่7กล่องกดรับแม่งเลย ปั๊บมันเป็นไงวะ นี่ไงได้มาแล้วครับผม นี่ไงจะเปิดจากโกบู100อันก็ได้ มีให้เลือกมั้ง ไหนอะถ้ากูเก็บอะ ปั๊บถ้ากูเก็บเป็นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์ผิด อันนี้นี่เห็นป่ะมันจะมีให้เลือกครับว่าจะใช้อะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง100อันเปิด คุณก็ได้แล้ว คุณก็ได้แล้วกล่องนี้มันจะสุ่มอะไร50 ถึง 5,000 โกเห็นป่ะ มันก็อยู่ที่ดวงเดี๋ยวผมจะทำไอ้คลิปนี้แยกต่างหากไอ้ตอนเปิดอ่ะฮ่าฮ่า โอเคเป็นไงครับอันนี้มันคือผลพลอยได้อะผลพลอยได้ที่เราได้เนี่ยถามหน่อยมันไม่ใช่เงินน้อยๆนะเนี่ยกุญแจผมก็สร้างได้เมื่อวานเนี้ย ส่วนวิธีหากล่องอาวุธเดี๋ยวผมจะทำออกมาให้ยังไงก็แล้วแต่ก็ ลองฝากติดตามด้วยครับผมเดอะเงาะชาแนลเหมือนเดิม แต่ยังยืนยันคำเดิมครับดันเยติรวยจริงๆลงคนเดียว แล้วก็ต้องขยันลงหน่อยนะ เนี่ยมันจะมีของมาทำเราก็มาสร้าง craft อะไรขายครับเนี่ยถุงเพชรก็ได้กุญแจก็ได้ แล้วก็ไอ้นี่ก็ได้ถูกว่าเราได้ของทำด้วย เราได้เงินด้วย เราได้วัตถุดิบด้วย หลายอย่าง ถ้าเรา craft เอง เนี่ย craft ใช้เองก็ได้เนี่ยดูดิ เขี้ยวพยักก็ได้ craft กุญแจก็ได้เห็นไหม craft ใช้เองนี่ยิ่งสบายเลยผมบอกเลย ไม่ต้องไปซื้อให้เสียเวลา ยังไงยันเยติก็ สุดๆแล้วครับสำหรับแผ่นนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มฟาร์มเงินแล้วเดี๋ยวเนี่ยของก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวคนก็ถามผมอีกว่าของเปลี่ยนยังไงบ้างยังไงยังไงไอ้นี่เดี๋ยวจะเจาะ6รูเลยครับผมใช้ดำครับ เพราะว่าจากที่ลองดูแล้วดำดีกว่าเพราะว่ามันลด delay skill Z ของผม ซึ่งมันจะทำให้ DPS ไล่ได้ไวขึ้นแล้วก็แรงขึ้นครับผม ก็ตามนี้ครับผม เดี๋ยวผมก็จะต้องสร้างต่อแล้ว ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ อันนี้คือวิธีหาเงินแบบแรกนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เอ้ย ฝากไว้ด้วยครับ เดอะเงาะ ชาแนล ลืม บ๊ายบาย